คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง
ขอนำท่านผู้ชมไปที่อาคารรัฐสภาหลังจากที่เงียบเหงามานานแล้วคุณพรพัฒน์ปรากฏว่าวันนี้
ค่ะ
คึกคักขึ้นนะครับเพราะว่าได้มีนะครับการทำพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งท่าน ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วก็รองประธานทั้งสองคน คุณพรเพชรพิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสนชคนที่หนึ่งแล้วก็คุณพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสนชคนที่สองนะครับ ซึ่งหลังจากทำพิธีรับพระบรมราชโองการตรงนี้แล้วได้มีการไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เจ็ดแล้วก็สักการะพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองและพระทรงเมืองนะครับและพระภูมิเจ้าที่ที่อาคารรัฐสภาประเด็นเนื้อหาสาระสำคัญต่อไปนะครับท่านประธานสนช ท่านบอกเลยนะครับสามท่านนี้ ยืนยันนะครับจะเร่งดำเนินการด้านกฎหมายแม้สถานะจะยังไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงก็ตามแต่สนชนั้นจะยึดหลักกฎหมายควบคู่กับหลักนิติธรรมในการทำหน้าที่อันนี้เป็นภาพนะครับที่ปรากฏวันนี้ถือว่าเป็นภาพสำคัญที่บริเวณห้องโถง แต่เอาละหลังจากที่มีการทำพิธีตรงนี้แล้วคุณพรพัฒน์นะครับท่านประธานแล้วก็รองประธานทั้งสามคนนั้นก็ยังก็เดินทางนะครับเข้าห้องประชุม
ค่ะ
อาคารรัฐสภาทันทีเพื่อทำหน้าที่เปิดประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งที่สองนะครับวาระสำคัญเร่งด่วนสามเรื่องด้วยกัน ที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
นี่
ห้าแปดมาแล้วครับนี่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะคสช วันนี้แต่งตัวสวมสูทผูกไทนะครับนี่เมื่อก่อนก็ใส่เครื่องแบบทหารที่เราชินตากันนะครับนี่ผูก ผูกไทนะครับสีฟ้าฟ้าบนเหมือนกันนะครับแหมมาวันนี้ตื่นเต้นมากเลยปวดท้องแต่เช้านะครับเอาละมาทำหน้าที่เพื่อชี้แจงเรื่องของหลักการพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีห้าแปดนี้วางหลักเกณฑ์และก็เหตุผลอย่างไรบ้างจากการมีการวางกรอบงบประมาณเอาไว้ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งเพิ่มจากปีที่แล้วห้าเจ็ดนั้น ห้าหมื่น ล้านบาทที่มีรายจ่ายประจำกว่าสองล้านล้านบาทแล้วก็รายจ่ายลงทุนกว่า สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นรายจ่ายชดใช้เงินคงคลังกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับเอาละเนื้อหาสาระสำคัญท่านบอกว่ารวบรวมข้อมูลมาที่จะพูดนี่นะมาสองมาสามเดือนเศษแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆที่ผ่านมาให้มันสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วก็วางแผนในการพัฒนาประเทศและก็การใช้จ่ายชั่วคราวในงบประมาณคราวนี้นะครับเอาละลองฟังเสียงท่านดูไหมครับว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ท่านชี้แจงในที่ประชุมสนช ท่านจะว่าอย่างไรครับฟังเลยครับ
นิติบัญญัติแห่งชาติกราบเรียนท่านบรรดาสมาชิกนิติบัญญัติแห่งชาติที่รักและเคารพทุกท่านนะครับวันนี้ก็นับว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาส มายืนอยู่ณที่นี้ ก็ทั้งนี้เรามี เรื่องสำคัญที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนก็คือในเรื่องของการเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีห้วงระยะเวลาในการดำเนินการตามปฏิทิน ด้านงบประมาณจำกัดมากนะครับเพื่อทั้งนี้เพื่อจะให้เกิด ผลกับการขับเคลื่อนประเทศชาติได้โดยเร็วสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนขั้นต้นก็คือในเรื่องของก่อนจะได้มีการจัดทำงบประมาณครั้งนี้นั้นเราได้มีการพิจารณา จากข้อสังเกตต่างๆที่เราได้ทำงานมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับระยะเวลาประมาณสามเดือนเศษ แล้วก็อีกประมาณสองเดือน เดือนกว่าๆก็คงจะ